สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการดูเหรียญกองพันโคราชนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญยอดนิยมหนึ่งในสี่กองพันของหลวงพ่อเกษมนะครับ สร้างในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ เนื้อนะครับ ก็คือเนื้อทองคำเนื้อเงิน เนื้อนวะ แล้วก็เนื้อทองแดงนะครับ จำนวนการสร้างก็คือเนื้อทองคำสร้าง ยี่สิบสอง เหรียญนะครับ แล้วก็เนื้อเงินสร้าง หนึ่งร้อยสิบเก้า เหรียญ เนื้อนวะสร้าง สองพัน เหรียญ แล้วก็เนื้อทองแดงสร้าง หกพัน เหรียญครับ ซึ่งเป็นจำนวนการสร้างที่น้อยมากครับ ส่วนเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อนวะนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะสวยงามมากนะครับ จมูกโด่งปี๊ดเลยนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่สวยที่สุดตั้งแต่ที่ผมได้เหรียญกองพันโคราชมาเลยนะครับ นี่นะฮะ อ่ะโอเคครับผม ทีนี้เรามาดูแท้ดูยังไงนะครับ ก็คืออันดับแรกที่ที่ผมดูนะครับ ก็คือผมจะดูที่ หูเหรียญตรงนี้นะครับ หูเหรียญตรงนี้นะฮะ จะดูที่ด้านขวามือของเรานะฮะ นี่ด้านขวามือของเราฮะ จะมีเนื้อเกินออกมานะฮะ ส่วนด้านซ้ายจะไม่มีนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูชัดๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่ฮะ จะมีเนื้อเกินออกมานะครับ ส่วนด้านซ้ายจะไม่มีนะครับ นี่ครับ นี่ แล้วทีนี้เรามาดูใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ นี่ครับ จะมีความคมชัดเป็นอย่างมากเลยนะครับ นี่ครับ ชัดมากเลยนะครับ นี่ ดูเส้นเกศาหลวงพ่อนะครับ ดูครับ เป็นทิ่มๆออกมาเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เนี่ย เป็นเส้นๆออกมาเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวซูมให้ดูเลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ แหลมๆทิ่มๆออกมาเลยนะครับ นี่ครับ ชัดมากนะ แล้วดูดวงตานะครับ ดูดวงตาของหลวงพ่อนะครับ ก็คือในตาจะมีลูกตา แล้วก็ในลูกตาในสุดนะฮะ จะเป็นหลุมเข้าไปนะครับ นี่จะเป็นเป็นหลุมเข้าไปนะฮะ นี่ครับ นี่ครับ จุดสังเกตเลยนะครับ นี่ฮะ นี่จะมีความคมชัดนะครับ นี่เหรียญรุ่นนี้นะครับ คมชัดเป็นอย่างมากเลยนะครับ นี่เราธรรมชาติเหรียญนะครับ เรามีจะมีเส้นๆนะครับ เนี่ยจะมีเส้นๆเส้น ตามพื้นผิวเหรียญนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่แท้ดูง่ายนะครับ นี่เหรียญแบบนี้นะฮะ อ่า ทีนี้เรามาดูด้านหลังนะครับ นี่ อ่า ด้านหลังของเหรียญนะครับ อ่า สังเกตที่คอเหรียญนะครับ ตรงนี้ฮะ จะมีมีร่องอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ มีร่องนะแล้วก็จะมีรอยปิ้นอย่างเงี้ยพับเข้ามาอย่างนี้เลยนะฮะ นี่ครับ นี่รอยปิ้นนี่ฮะ แล้วก็รูเจาะนะจะมีรอยปิ้นนะครับ แล้วก็นี่ครับ ดูดูตรงนี้นะครับ นี่ฮะ เหรียญจะเป็นวงรีใช่ไหมฮะ ส่วนพอมาถึงตรงนี้ปั๊บจะจะเว้าเข้าไปนะครับ นี่จะเป็นเกือบทุกเหรียญเลยนะครับ นี่ครับ นี่ฮะ จุดนี้นะฮะ นี่ฮะ เป็นจุดที่ เซียนไอ้หลวงฝ่ายหลวงพ่อเกษมฮะใช้ดูเหมือนกันฮะ จุดนี้นะฮะ นี่ครับ แล้วก็ให้ดูความคมชัดของตัวหนังสือนะครับ นี่ฮะ จะต้องเป็นธรรมชาติของอ่าบล็อกอ่าบล็อกแท้นะฮะ นี่ฮะ นี่ ให้ดูนะครับ นี่ความคมชัดนะ ตัวหนังสือต้องคมชัดนะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับคมชัดนะอ่า อ่าแล้วอีกจุดหนึ่งฮะที่ที่ดูกันฮะที่เซียนสายหลวงพ่อเกษมจะดูกันฮะระหว่างตัวนะฮะตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองฮะจะมีเส้นขีดตรงมานี้นะครับนี่ครับ นี่เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับเก๊จะยังไม่ติดนะฮะเก๊จะยังไม่ติดนะฮะแต่เหรียญแท้ต้องมีนะฮะนี่เหรียญแท้ต้องมีนะ เห็นไหมครับนี่ครับนี่ชัดเลยนะครับนี่นะ นี่ครับนี่นะนี่เส้นนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับตรงนี้ ตรงนี้นะฮะจะจะเป็นรอยจึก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 อยู่เนี่ยเป็นเส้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 นแต่จุดนี้ผมไม่อยากให้จดจำครับเพราะว่าของเค้กก็มีเหมือนกันนะแล้วก็บริเวณขอบเหรียญนะครับนี่บริเวณขอบเหรียญเนี่ยจะมีรอยตะไบนะครับนี่รอยตะไบแต่งแต่งผิวนะเราจะมีคลิปปิ้นนะฮะคลิปปิ้นเนี่ยรอบเหรียญเลยนะครับ นี่ครับอ่าเหรียญนี้ต้องคมชัดเป็นธรรมชาตินะครับคลิปปิ้นนะ นี่แล้วมีรอยตะไบนะฮะนี่แต่งชัดเจนนะ อ่าทีนี้เรามาดูตัวตัดนะครับนี่หันข้างมานะจะเป็นการลักษณะของการตัดฉีกนะอ่าไปยุค สองพันห้าร้อยสิบแปด นะจะเป็นการตัดฉีกนะครับดูนะครับ นี่ดูนะครับนี่ฮะ ตัดแล้วก็ฉีกนะยุ่ยยุ่ยอย่างนี้เลยนะตัดยุ่ยยุ่ยอย่างนี้เลยนะครับนี่ครับ เนี่ยตัดแล้วฉีกตัดแล้วฉีกนะอ่าแล้วก็จุดที่ผมดูอย่างเงี้ยเป็นจุดที่แบบไอ้สำคัญเลยนะสำหรับผมดูนะนี่อันนี้เป็นเป็นทริคส่วนตัวผมนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมให้ดูนะ ที่ส่วนตัวผมเลยนะครับที่ผมใช้ดูนะอ่าหันข้างมานะครับนี่อ่าให้ให้ดูที่ว่าความหนาของเหรียญนะกับกับหูเหรียญนะก็คือหูเหรียญจะ บางกว่า พื้นเหรียญเนี่ยนะครับคือสามในสี่ส่วนนะอ่านี่ครับเนี่ยพื้นไอ้ข้อเหรียญเนี่ยจะบางกว่าพื้นเหรียญเนี่ยดูได้เลยนะครับนี่ทั้งสองด้านนะนี่ชัดเจนเลยนะครับนี่ถ้าเสมอกันนี่คือวางได้เลยนะครับนี่นี่ครับนี่ชัดเจนนะครับก็คือ คอคอเหรียญเนี่ยจะบางกว่าพื้นเหรียญเนี่ยสามในสี่ส่วนนะอ่านี่ครับผมง่ายไหมครับนี่เหรียญกองพันโคราชนะครับ ถ้าไม่อยากคลิปดีๆจากเราโปรดกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับและผมจะมาแนะนำวิธีการดูเหรียญ รุ่นอื่นๆต่อไปครับ